สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดมินพาทุกคนมาอยู่ที่หมู่บ้านชเลคีรีพิกัดกะทู้ค่ะบ้านหลังนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด 35.1 ตารางวาค่ะประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ทางนี้นะคะจะเป็นประตูรั้วสามารถเปิดได้2ฝั่งค่ะเดินเข้ามาในบ้านนะคะเราก็จะเจอกับที่จอดรถซึ่งสามารถจอดได้2คันเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในตัวบ้านกันนะคะนี่ค่ะให้ดูฝั่งนี้นะคะออกแบบตกแต่งใช้โทนสีเขียวมินิมอลน่ารักมากค่ะ เดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะทุกคนเราก็จะเจอพื้นที่กว้างๆนะคะเป็นทางยาวอย่างนี้เลยค่ะจะบอกว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเหลือใช้มากๆเลยนะคะด้านบนค่ะให้โคมไฟมา2ชุดอย่างนี้เลยค่ะฝ้านะคะเป็นฝ้าหลุมด้วยค่ะ เดินเข้ามาในบ้านนะคะตรงนี้ค่ะเราก็จะเจอกับโซนห้องนอนค่ะ นี่เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูห้องนอนห้องแรกกันก่อนค่ะ นี่ค่ะทุกคนเปิดประตูเข้ามานะคะก็จะเจอกับห้องนอนห้องแรกทางด้านหน้าบ้านค่ะสำหรับห้องนี้นะคะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ นี่ค่ะในส่วนของห้องน้ำนะคะมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ rain shower ก็มีให้นะคะแล้วก็มีช่องลมทางด้านบนให้ด้วยค่ะ โซนต่อไปนะคะออกมาจากห้องนอนห้องแรกนะคะทุกคนเราก็จะเจอห้องน้ำทางด้านนี้ค่ะประตูห้องน้ำนะคะเป็นแบบบานเลื่อนอย่างนี้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะเปิดประตูเข้ามาค่ะห้องนี้นะคะก็ยังคงมีสุขภัณฑ์ครบครันเช่นเดิมค่ะ rain shower ก็ให้มาด้วยค่ะ ออกจากห้องน้ำมานะคะใกล้ๆกันเลยเราก็จะเจอห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะอย่างที่แอดมินบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะมีทั้งหมด2ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะสำหรับห้องนี้นะคะพื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างกว้างเลยค่ะมีหน้าต่างทางด้านนี้นะคะสามารถเปิดรับลมทางด้านข้างบ้านได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของโซนครัวกันบ้างค่ะทุกคน โซนครัวนะคะจะอยู่ทางด้านหลังบ้านค่ะ มากันเลยค่ะ ก่อนเข้าโซนครัวนะคะเราก็จะเจอพื้นต่างระดับนิดหน่อยนะคะเปิดประตูเข้ามาค่ะจะบอกว่าแอดมินนะคะชอบสไตล์สีของบ้านนี้มากนะคะเป็นโทนสีเขียวเหนียวซับจริงๆค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะเราก็จะเจอกับเคาน์เตอร์กว้างๆนะคะให้ซิงค์ล้างจาน2หลุมมาด้วยค่ะทุกคน และยังมีประตูนะคะที่เปิดจากด้านหลังบ้านเนี่ยไปยังพื้นที่โซนข้างบ้านได้อีกด้วยค่ะ พื้นที่ข้างบ้านนะคะ ก็ยังมีก๊อกน้ำให้อีกหนึ่งก๊อกค่ะ และทางหน้าบ้านก็ยังมีให้อีกหนึ่งก๊อกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านหลังนี้ถูกใจพี่ๆไหมเอ่ย ถ้าสมมุติว่าถูกใจนะคะ บ้านหลังนี้ก็ราคาแค่ 3,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าสนใจก็รีบทักมาหาแอดมินได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้าแอดมินจะพาไปเปิดบ้านหลังไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ